ยังกูกำลังเจ็บคออยู่
เร็วเร็วใส่แมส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  โอเค สามสี่ ลบ
ลบ เป็นลบใช่ไหม ใช่ใช่บวกบวกบวกเป็นบวกใช่ไหม ใช่ใช่บวกบวกลบหรือลบบวกบวก บวกบวกลบหรือลบบวกบวกจะเป็นอะไรให้ดูที่ใครมากกว่ากันจะเป็นอะไรให้ดูที่ใครมากกว่ากัน อุเล่อุเล่อุเล่ อุลาอุลาอุลา อุเล่อุเล่อุเล่ อุลาอุลาอุลา
โอเคตบมือให้ตัวเอง พอแล้วเจ็บคอแล้วทีนี้การใช้เพลงที่ร้องไป ว่าถ้าเมื่อไหร่เรื่องการบวกลบจำนวนเต็ม100ข้อหนูถูกทั้ง100ข้อ ไม่ผิดแม้แต่นิดเดียวแต่ห้องอื่นอาจจะผิดเพราะว่าครูสอนแค่ห้องนี้ห้องเดียวที่เขาให้ครูมาสอนแทนนั้นฉะนั้นได้เปรียบนะเรียนกับครูนะฉะนั้นมาดูครูบอกว่าลบบวกลบเป็นลบใช่ไหม ฉะนั้นลองดูว่าลบบวกลบลบ5บวกลบ7ลบบวกลบ เป็นลบใช่ไหมใช่ใช่เห็นไหมใช่ใช่โอเคไหมแล้วทีนี้ก็เอา5กับ7มาบวกกันได้เท่าไหร่13วะ12ให้คำตอบข้อนี้ก็ตอบลบ12โอเคไหมอ่ะบวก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  บวกเห็นไหมข้างหน้านี่บวกถูกไหม บวกบวกบวกเป็นบวกใช่ไหม ใช่เอาตัวเลขได้อะไร17เราก็ได้บวก17ฉะนั้นบวกจำเป็นต้องเขียนไหมไม่เห็นไหมลบบวกลบเป็นลบใช่ไหมใช่ใช่บวกบวกบวกเป็นบวกใช่ไหมใช่ใช่เอาท่อนต่อไปท่อนต่อไป
บวกลบหรือลบบวกบวก
บวกบวกลบหรือลบบวกบวกอ่ะบวกบวกลบนะเอาบวกก่อน บวกบวกบวกลบ หรือ ลบบวก บวกบวกบวกลบ หรือลบบวกบวก บวกบวกลบหรือลบบวกบวกจะเป็นอะไรให้ดูที่ใครมากกว่ากันจะเป็นอะไรให้ดูที่ใครมากกว่าใครมากกว่า8กับ5 8ฉะนั้นหน้าเครื่องหมาย8เครื่องหมายอะไร บวกก็ได้
บวก3
ฉะนั้นเลขห่างกัน จะเป็นอะไรใครมากกว่า10หน้าเครื่องหมาย10เป็นอะไร ลบเลขห่างกันเท่าไหร่ นะ ชำนาญยัง get ไหมถูกไหม ต้องนั่งสับสนไหม ที่ผ่านมามีสับสนไหม สับสนแต่วันนี้สับสนยัง ไม่ใครเข้าใจวันนี้ยกมือหน่อยหันสอบกล้องไปกล้องไปกล้องเพนไป ที่ผ่านมานี่คือไม่เข้าใจหรือว่ายังไงตอบหน่อย หรือสับสนเอามือลงก่อนเดี๋ยวครูอยากรู้เอามือลงก่อนที่ผ่านมาใครสับสนเรื่องนี้บ้างยกมือหน่อยที่ผ่านมา ใครสับสนเรื่องนี้บ้างที่ผ่านมา นี่สับสนโอเคนะเอามือลงเอามือลงแล้ววันนี้ใครเข้าใจ get เลย get เลยยกมือเลยนี่ ยกมือเลยเอาตามความจริงใจเดี๋ยวครูจะได้ย้ำให้อีกนี่วันนี้คือ get เลยนะ get เลยใช่ไหม โอเคฉะนั้นมาดูต่อ มาดูต่อมาดูต่อนะฉะนั้นต่อไปถ้าครูเขียนอันนี้สอนแล้วนะตอบเลยนะเดี๋ยว ได้บวกได้ลบก่อน ได้ลบแน่นอนเลขห่างกันเท่าไหร่ ก็ตอบลบ7คล่องไหมคิดว่าต่อไปมา100 ข้อก็ตอบ100 ข้อนี่ถูกไหม ถูกนะคะแต่มันจะมีลักษณะของที่บอกว่า แล้วถ้าอยู่แบบนี้อะครู ทำไงอะเริ่มงงถูกไหม เราก็เปลี่ยนใหม่ไงลบ7ถ้าเราจะเอาเครื่องหมายบวกตามที่ครูสอนบวกกับอะไรลบ14กลายเป็น ลบบวกลบเป็นลบใช่ไหมใช่เป็นลบ21ถ้าเครื่องหมายเห็นไหมมันเหมือนกันเนี่ยตัวเลขเราจะเพิ่มถูกไหมเราก็เอามาบวกกันเลยเห็นไหมเนี่ยบวกกันเลยแต่ถ้าเครื่องหมายเราต่างกันเราดูความห่างถูกไหมคะว่ามันห่างกันเท่าไหร่ ลบบวกลบเป็นลบใช่ไหมใช่ใช่บวกบวกบวกเป็นบวกใช่ไหมใช่ใช่บวกบวกลบหรือลบบวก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 ลบหรือลบบวกบวกจะเป็นอะไรให้ดูที่ใครมากกว่ากันจะเป็นอะไรให้ดูที่ใครมากกว่ากันเพลงนี้ใช้เช็คเครื่องหมายส่วนเลขถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้หนูเอาเลขมาทำอะไรกันบวกแต่ถ้ามันเป็นเครื่องหมายต่างกันหนูเอาความห่างหรือเอามาลบกัน get ไหม get ขึ้นไหมคะ get ขึ้นสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้ถ้าใครอยากดูย้อนหลังไปดูในช่อง YouTube ครูไข่มุกไฟลุกทุกคน ขอบคุณคนช่างภาพของครูนะคะ